ในช่วงนี้ K-Car ประตูเลื่อนในสไตล์ Crossover ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จน Honda อดใจไม่ไหว ก็เลยปล่อย N-Box Joy มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ดีไซน์ภายนอกก็จะมาพร้อมกับไฟหน้า LED ซึ่งก็จะมีการกัดลายคล้ายก้อนถ่านที่ดูแปลกตา และแน่นอนว่ากระจังหน้าก็จะทำเป็นแบบสีดำทึบ พร้อมกับกันชนหน้าก็จะมีการแบ่งส่วนกัน ทั้งกระจังหน้าที่แท้จริงที่จะมาเป็นแบบช่องดีไซน์เรโทรส่วนช่องด้านล่างกับช่องป้ายทะเบียนนั้นก็จะมีขนาดใกล้เคียงกัน รวมถึงตกแต่งสีดำบริเวณรอบๆกันชน ส่วนไฟตัดหมอกหน้ายังคงไม่ให้มาตามระเบียบ ส่วนด้านข้างก็จะมีการตกแต่งสีดำบริเวณมือจับประตู และชายล่าง สอดคล้องกับกระจกมองข้าง และส่วนบนของหลังคา ซึ่งจะเหมือนกับรถรุ่นอื่นๆในสมัยนี้ ที่จะมีหลังคาสีดำให้เลือก ส่วนล้อนั้นก็จะมาเป็นแบบล้อกระทะ แต่ก็จะมีฝาครอบเพียงแค่ดุมล้อเท่านั้น ขณะที่ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายทรงใส และมีการตกแต่งสีดำบริเวณคิ้วด้านหลัง และกันชนหลังบางส่วน เหลือไว้เพียงแค่แถบสะท้อนแสง และบริเวณรอบๆเท่านั้น สีตัวรถก็จะแบ่งเป็นโทนเดียว ที่จะมาพร้อมกับชื่อที่คุ้นเคย อย่างสีขาว Platinum White และสีดำ Crystal Black ส่วนที่เหลือก็จะมาพร้อมกับหลังคาดำ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา Stealth Grey ที่ดูเข้ม สีเขียวอมฟ้า Fjord Mist ที่หลายๆ คนนั้นคุ้นเคยกันดีใน Honda รุ่นอื่นๆ สีเหลือง Autumn Yellow ส่วนสีทอง Desert Beige กับสีเขียว Botanical Green นั้น พบได้ใน Honda Vezel หรือ HR-V Minor Change นั่นเองสำหรับภายในห้องโดยสาร คราวนี้นะครับ สีเบจจาก N-Box นั้นก็จะทำให้ดูเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่วนที่เป็นถาดนั้นก็จะกลายเป็นสีเทาโดยอัตโนมัติ พร้อมกับหุ้มพวงมาลัยด้วยหนัง ส่วนอื่นๆนั้นจะยังคงเหมือนเดิม ทั้งเครื่องเสียงจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว มาตรวัดจอสี 7 นิ้ว และแอร์อัตโนมัติ เสริมด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบครัน ในฝั่งเบาะนั่งก็จะทำเป็นแบบสีเทา และเสริมด้วยลายสกอต ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีความแปลกตาอยู่ประมาณหนึ่งพร้อมแผงประตูหุ้มหนังที่นุ่มเป็นพิเศษ และรถรุ่นนี้ก็จะเน้นการใช้งานแบบ outdoor ดังนั้นจึงมีจุดเด่นสำคัญนั่นก็คือ พื้นด้านหลังนั้นก็จะทำเป็นแบบราบเรียบ แถมผนวกกับเบาะนั่ง Ultra Seat แล้ว จะเห็นได้ว่าเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าเลยทีเดียว แถมส่วนของหลังเบาะแถว 2 นั้น ก็จะทำเป็นแบบเสื่อในตัว ซึ่งแน่นอนว่ากันน้ำได้ด้วย และยังไม่พอครับ มีกล่องเก็บสัมภาระมาให้อีกด้วย เรียกได้เลยว่าครบครันในเรื่องความอเนกประสงค์จริงๆสำหรับรายละเอียดอื่นๆ ไปดูได้ในเวอร์ชันปกติตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยครับ แน่นอนว่าขุมพลังก็จะมีทั้งเครื่องเบนซิน 0.66 ลิตร iVTEC กำลังอยู่ที่ 58 แรงม้า แรงบิด 65 นิวตันเมตร กับเวอร์ชันเทอร์โบที่จะมีกำลัง 64 แรงม้า แรงบิด 104 นิวตันเมตร โดยจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT เลือกได้ทั้งขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยมีราคาจำหน่ายดังต่อไปนี้ ใครที่อยากชมตัวจริงและอยู่ญี่ปุ่นก็ไปดูได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศสำหรับประเทศไทยแม้ว่าตัวแทนหลักจะไม่เอาเข้ามาขายเพราะว่าด้วยข้อจำกัดของ K-Car แต่ถ้าเป็นผู้นำเข้าอิสระแล้วเห็นดีไซน์แล้วถูกใจปุ๊บอาจจะเอาเข้ามาขายก็เป็นได้แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นเดี๋ยวมารอดูกันหลังจากนี้ครับ